ข่าวดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงมือใหม่ทุกๆคนนะคะ โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนตรงเข้าบัญชีให้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ส่วนจะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนวงเงินที่จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือโอนตรงเข้าบัญชีให้ตั้งแต่ แปดร้อย บาท สูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท วันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ การจ่ายเงินโค้งสุดท้ายโอนตรงเข้าบัญชี ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ได้รับสิทธิ์ในแต่ละเดือนอยู่แล้ว นั่นก็คือเงินสงเคราะห์บุตรในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ค่ะซึ่งในส่วนของหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการจ่ายเงินครั้งนี้นะคะ จะมีการจ่ายเงินทุกๆสิ้นเดือน ซึ่งเดือนเมษายนเนี่ยจะตรงกับวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของการจ่ายเงินจะโอนตรงเข้าบัญชีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนไว้คนไหนก็ได้นะคะ หนึ่งสิทธิ์เท่านั้น อยู่ที่เดือนละ แปดร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคนค่ะ ซึ่งในส่วนของเดือนเมษายนเนี่ยตรงกับวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็มีเงื่อนไขในการรับสิทธิ์นะคะ โดยจะมีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือดังนี้ค่ะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน ก่อนเดือนที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเงินสงเคราะห์ตรงนี้เป็นกรณีเหมาจ่ายเดือนละ แปดร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือว่าบุตรซึ่งยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นค่ะ แล้วก็อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกิน สาม คน ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท เว้นแต่ผู้ประกันตนเป็นผู้ทุพพลภาพถึงแก่ความตาย ในขณะที่บุตรยังมีอายุแรกเกิดจนถึง หก ปีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกคนจะได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือนะคะสำหรับโอนตรงเข้าบัญชีเงินสงเคราะห์บุตรในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเลยค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดี